สัญญาซื้อขายส่วนต่างหรือ CFD ในทางการเงินสัญญาส่วนต่าง CFD เป็นข้อตกลงทางการเงินระหว่างสองฝ่าย ซึ่งมักเรียกว่า ผู้ซื้อ และผู้ขาย สัญญาดังกล่าวระบุว่าผู้ซื้อจะจ่ายส่วนต่างระหว่างมูลค่าปัจจุบันของสินทรัพย์ และมูลค่าของสินทรัพย์ ในขณะที่ทำสัญญาหากราคาสินทรัพย์เพิ่มขึ้นตั้งแต่เปิดจนถึงปิดสัญญาผู้ขายจะชดเชยให้ผู้ซื้อสำหรับส่วนที่เพิ่มขึ้น ซึ่งถือเป็นกำไรของผู้ซื้อในทางกลับกันหากราคาสินทรัพย์ลดลงผู้ซื้อจะชดเชยให้ผู้ขายส่งผลให้ผู้ขายมีกำไร ประวัติ CFD สมัยใหม่ได้รับการพัฒนาในอังกฤษในปี 1974 เพื่อเป็นช่องทางในการใช้ประโยชน์จากทองคำและได้มีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลายตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1990 เดิม CFD ได้รับการพัฒนาให้เป็นสวอปหุ้นประเภทหนึ่งที่ซื้อขาย โดยใช้มาจิ้น การประดิษฐ์ CFD ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากไบรอัน คีเลนและจอห์น วูดซึ่งทั้งคู่เป็นเจ้าของ UBS Warburg ในข้อตกลง Trafalgar House ของพวกเขาในช่วงต้นทศวรรษ 1990 การจัดการสินทรัพย์และนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์สังเคราะห์ ในช่วงแรก CFD ถูกใช้โดยกองทุนป้องกันความเสี่ยง และผู้ค้าสถาบันเพื่อลดความเสี่ยง จากหุ้นในตลาดหลักทรัพย์พอลอนดอน LSE โดยคุ้มทุนส่วนหนึ่งเป็นเพรา CFD ต้องใช้มาจิ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเนื่องจากกไม่มีการซื้อขายหุ้นจริง จึงไม่ต้องเสียอากรสแตมป์ในสหราชอาณาจักรด้วยการซื้อขาย โดยนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์หลักในบัญชีของตนเอง เพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันความเสี่ยง จะได้รับการยกเว้นอากรสแตมป์ กองทุนป้องกันความเสี่ยง และผู้จัดการสินทรัพย์อื่น ๆ ยังคงใช้ CFD เป็นทางเลือกแทนการถือครองจริง หรือการขายชอตอจริงสำหรับหุ้นที่จดทะเบียนในสหราชอาณาจักร ซึ่งมีความเสี่ยง และโปรไฟล์เลเวอเรจที่คล้ายคลึงกันนายหน้าชั้นนำของกองทุนป้องกันความเสี่ยง จะทำหน้าที่เป็นคู่สัญญาของ CFD และมักจะป้องกันความเสี่ยงของตนเองภายใต้ CFD หรือความเสี่ยงสุทธิภายใต้ CFD ทั้งหมดที่ลูกค้าถือครองทั้งแบบซื้อและขายชอร์ตโดยการซื้อขายหุ้นจริงในตลาดหลักทรัพย์ ผู้ค้าสถาบันเริ่มใช้ CFD เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากหุ้น และหลีกเลี่ยงภาษีบริษัทหลายแห่งเริ่มทำการตลาด CFD ให้กับผู้ค้ารายย่อยในช่วงปลายทศวรรษ 1990 โดยเน้นย้ำถึงความสามารถในการกู้ยืม และสถานะปลอดภาษีในสหราชอาณาจักร ผู้ให้บริการจำนวนหนึ่งขยายผลิตภัณฑ์ของตนออกไปนอกตลาดหลักทรัพย์ลอนดอน เพื่อรวมหุ้นสินค้า โภคภัณฑ์พันธบัตรและสกุลเงินทั่วโลก CFD ดัชนี ซึ่งอิงตามดัชนีสำคัญระดับโลกเช่นดาวโจนส์ S&P 500 FTSE และ DAX ได้รับความนิยมทันที การค้าปลีก ในช่วงปลายทศวรรษ 1990 CFD ได้ถูกนำเสนอต่อผู้ค้าปลีก บริษัทหลายแห่งในสหราชอาณาจักรได้นำ CFD มาใช้อย่างแพร่หลาย โดยมีลักษณะเด่นคือแพลตฟอร์มการซื้อขายออนไลน์ที่สร้างสรรค์ ซึ่งทำให้สามารถดูราคาแบบเรียลไทม์และซื้อขายได้ง่าย บริษัทแรกที่ทำเช่นนี้คือ GNI เดิมเรียกว่า General National Intercommodities GNI มอบโอกาสให้ผู้ค้าหุ้นรายย่อยซื้อขาย CFD ของหุ้น LSE ผ่านระบบซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ Front End ที่สร้างสรรค์ GNI Touch ผ่านคอมพิวเตอร์ที่บ้านที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต บริการค้าปลีกของ GNI สร้างพื้นฐานให้ผู้ขายหุ้นรายย่อยซื้อขาย โดยตรงบนสมุดคำสั่งจำกัดส่วนกลางของบริการซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ของตลาดหลักทรัพย์ SEX ที่ LSE ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการเข้าถึงตลาดโดยตรง DMA ตัวอย่างเช่นหากผู้ค้ารายย่อยส่งคำสั่งซื้อ CFD ของหุ้น GNI จะขาย CFD ให้กับผู้ค้าจากนั้น จึงซื้อหุ้นที่เทียบเท่าจากตลาดเพื่อป้องกันความเสี่ยงอย่างเต็มที่ ต่อมา MF Global ได้เข้าซื้อกิจการ GNI และบริการซื้อขาย CFD ของตนเอง GNI Touch ต่อมา IG Market และ CMC Market ก็เริ่มให้บริการดังกล่าวแพร่หลายในปี 2543 ต่อมาผู้ให้บริการ CFD ในยุโรป เช่น Saxo Bank และผู้ให้บริการ CFD ในออสเตรเลียเช่น Macquarie Bank และ Prudential ก็ได้พัฒนาตลาด CFD ทั่วโลกให้ก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก ประมาณปี 2001 ผู้ให้บริการ CFD จำนวนหนึ่ง ตระหนักว่า CFD มีผลทางเศรษฐกิจ เช่นเดียวกับการพนันแบบสเปรดในสหราชอาณาจักรและยกเว้นว่ากำไรจากการพนันแบบสเปรดได้รับการยกเว้นภาษีจากกำไรจากทุน ผู้ให้บริการ CFD ส่วนใหญ่เปิดตัวการดำเนินการพนันแบบสเปรดทางการเงินควบคู่ไปกับการเสนอ CFD ของตนในสหราชอาณาจักรตลาด CFD สะท้อนถึงตลาดการพนันแบบสเปรดทางการเงิน และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็เหมือนกันในหลาย ๆ ด้าน FCA กำหนดให้การพนันแบบสเปรดเป็นสัญญาสำหรับความแตกต่าง ที่เป็นสัญญาการพนัน อย่างไรก็ตามการพนันแบบสเปรดซึ่งอาศัยข้อได้เปรียบทางภาษีเฉพาะประเทศนั้นยังคงจำกัดอยู่เฉพาะในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เป็นหลัก ผู้ให้บริการ CFD เริ่มขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศ โดยเริ่มจากออสเตรเลียในเดือนกรกฎาคม 2545 โดย IG Market ผู้ให้บริการ CFD รายแรก ที่ได้รับอนุญาตจาก ASIC และ CMC Market ตั้งแต่นั้นมา CFD ก็ได้รับการแนะนำในประเทศอื่น ๆ อีกหลายประเทศ โดยมีให้บริการในประเทศส่วนใหญ่ในยุโรป รวมถึงออสเตรเลีย แคนาดา อิสราเอล ญี่ปุ่น สิงคโปร์ แอฟริกาใต้ ตุรกี และนิวซีแลนด์ทั่วทั้งอเมริกาใต้ และอื่น ๆ อีกมากมาย โดยไม่ได้รับอนุญาตในประเทศอื่น ๆ อีกหลายประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ SEC และสำนักงานคณะกรรมการกำกับการซื้อขายล่วงหน้าสินค้าโภคภัณฑ์ CFTC ห้ามไม่ให้ CFD จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่ได้รับการควบคุม และซื้อขายบนแพลตฟอร์มการซื้อขายต่างประเทศ หรือในประเทศ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงในเวลาเดียวกัน นอแอปการซื้อขายจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีสถานการณ์การใช้งานที่หลากหลายก็ใช้งานอยู่ในตลาดเช่น eToro Freetrade Fidelity Personal Investing ส่วนหนึ่งของ Fidelity Investments และ Trading 2 CFD ถือเป็นผลิตภัณฑ์การพนันในฮ่องกงเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้า SFC ซึ่งถือว่า CFD ที่หลักทรัพย์อ้างอิงเป็นหลักทรัพย์เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ต้องซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งมีผลทำให้ไม่สามารถเสนอขายในฮ่องกงได้อย่างไรก็ตาม SCF มีระเบียบข้อบังคับแยกต่างหากสำหรับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแบบ Rolling Spot ซึ่งกำหนดให้สัญญาดังกล่าวเป็นสัญญาแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแบบ Leverage สัญญาเหล่านี้สามารถเสนอขายให้กับลูกค้ารายย่อยได้ในฐานะตราสารอนุพันธ์นอกตน หากโบรกเกอร์ในฮ่องกงสามารถเสนอขาย CFD ในราคาสปอตของโลหะมีค่า ซึ่งไม่ได้ถูกควบคุมในฐานะหลักทรัพย์ โดยใช้ราคาที่ได้มาจากสัญญาซื้อขายในสมาคมแลกเปลี่ยนทองคำและเงินของจีน ในปี 2559 สำนักงานหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งยุโรป ESMA ได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับการขายผลิตภัณฑ์เก็งกำไรให้กับนักลงทุนรายย่อย ซึ่งรวมถึงการขาย CFD ด้วย ความพยายามของตลาดแลกเปลี่ยนของออสเตรเลียที่จะย้ายไปที่การซื้อขายแลกเปลี่ยน CFD ส่วนใหญ่ซื้อขายแบบ OTC โดยใช้การเข้าเท่าตลาดโดยตรง DMA หรือแบบจำลองผู้ทำตลาดแต่ตั้งแต่ปี 2007 จนถึงเดือนมิถุนายน 2014 ตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลีย ASX เสนอ CFD ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ส่งผลให้ CFD จำนวนเล็กน้อยถูกซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียในช่วงเวลาดังกล่าว ข้อดีและข้อเสียของการมี CFD ที่ซื้อขายในตลาดแลกเปลี่ยนนั้น คล้ายคลึงกันสำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินส่วนใหญ่ และหมายถึงการลดความเสี่ยงของคู่สัญญา และเพิ่มความโปร่งใส แต่ต้นทุนจะสูงกว่าข้อเสียของ CFD ที่ซื้อขายในตลาดแลกเปลี่ยนของ ASX และการขาดสภาพคล่องทำให้เทรดเดอร์ชาวออสเตรเลียส่วนใหญ่เลือกใช้ผู้ให้บริการ CFD นอกตลาด กฎข้อบังคับเกี่ยวกับการซื้อขายข้อมูลภายใน ในเดือนมิถุนายน 2552 สำนักงานบริการทางการเงิน FSA ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลของสหราชอาณาจักร ได้นำระบบการเปิดเผยข้อมูลทั่วไปสำหรับ CFD มาใช้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกใช้ในกรณีข้อมูลภายในซึ่งเกิดขึ้นหลังจากมีกรณีที่มีชื่อเสียงหลายกรณีที่มีการใช้ตำแหน่งใน CFD แทนหุ้นอ้างอิงทางกายภาพเพื่อยกเว้นไม่ให้ต้องปฏิบัติตามกฎการเปิดเผยข้อมูลภายในตามปกติ ความพยายามในการเคลียร์ส่วนกลาง ในเดือนตุลาคม 2556 LCHCLEARNET ร่วมกับ Cantor Fitzgerald King Bank และ Commerzbank เปิดตัว CFD ที่มีการเคลียร์แบบศูนย์กลางสอดคล้องกับเป้าหมายที่หน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของสหภาพยุโรปประกาศไว้เพื่อเพิ่มสัดส่วนของสัญญา OTC ที่มีการเคลียร์ ข้อจำกัดด้านกฎระเบียบของยุโรป ในปี 2559 สำนักงานหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งยุโรป ESMA ได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับการขายผลิตภัณฑ์เก็งกำไรให้กับนักลงทุนรายย่อย ซึ่งรวมถึงการขาย CFD ด้วย ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่สำนักงานสังเกตเห็นว่าการตลาดของผลิตภัณฑ์เหล่านี้เพิ่มขึ้นในเวลาเดียวกับที่จำนวนการร้องเรียนจากนักลงทุนรายย่อยที่ประสบกับความสูญเสียอย่างมากเพิ่มขึ้นในยุโรปผู้ให้บริการรายใดก็ตามที่อยู่ในประเทศสมาชิกใดๆก็สามารถเสนอผลิตภัณฑ์ดังกล่าวให้กับประเทศสมาชิกทั้งหมดภายใต้MiFID ได้ และหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของยุโรปหลายแห่งใด ฮอตอบสนองด้วยกฎเกณฑ์ใหม่เกี่ยวกับ CFD หลังจากคำเตือนดังกล่าว ผู้ให้บริการส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในไซปรัส หรือสหราชอาณาจักร และหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของทั้งสองประเทศเป็นกลุ่มแรกที่ตอบสนอง SEC ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของไซปรัส ที่บริษัทหลายแห่งจดทะเบียนอยู่ได้เพิ่มกฎระเบียบเกี่ยวกับ CFD โดยจำกัดเลเวอเรจสูงสุดไว้ที่ 51 และห้ามจ่ายโบนัสเป็นแรงจูงใจในการขายในเดือนพฤศจิกายน 2016 ต่อมาในวันที่ 6 ธันวาคม 2016 หน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของสหราชอาณาจักร FCA ได้ออกข้อเสนอสำหรับข้อจำกัดที่คล้ายกัน FCA ได้กำหนดข้อจำกัดเพิ่มเติมสำหรับ CFD ในวันที่ 1 สิงหาคม 2019 และสำหรับออปชั่นคล้าย CFD ในวันที่ 1 กันยายน 2019 โดยเลเวอเรจสูงสุดอยู่ที่ 30 1 หน่วยงานกำกับดูแลของเยอรมนี BaFin ใช้แนวทางที่แตกต่างออกไปและตอบสนองต่อคำเตือนของ ESMA โดยห้ามการจ่ายเงินเพิ่มเติม เมื่อลูกค้าขาดทุนในขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลของฝรั่งเศส Autorité des Marchés Financiers ตัดสินใจห้ามโฆษณา CFD ทั้งหมด ในเดือนมีนาคม หน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของไอร์แลนด์ก็ทำตาม และเสนอให้ห้าม CFD หรือจำกัดการใช้เลเวอเรจนอกเหนือจากยุโรปแล้ว ภูมิภาคอื่น ๆ ยังได้กำหนดขีดจำกัดเลเวอเรจที่เฉพาะเจาะจงอีกด้วย ในออสเตรเลียสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และการลงทุนออสเตรเลีย ASIC ได้กำหนดขีดจำกัดเลเวอเรจสำหรับการซื้อขาย CFD ปลีกในเดือนมีนาคม 2021 ASIC ได้ลดอัตราส่วนเลเวอเรจสูงสุดลงเหลือ 31 การผลิตไฟฟ้า เพื่อสนับสนุนการผลิตไฟฟ้าคาร์บอนต่ำรูปแบบใหม่ ในสหราชอาณาจักรจึงได้นำสัญญาส่วนต่าง ทั้งพลังงานนิวเคลียร์และพลังงานหมุนเวียนมาใช้ โดยพระราชบัญญัติพลังงานพุทธศักราช 2556 ซึ่งเข้ามาแทนที่ โครงการ Renewables Obligation เดิมรายงานของห้องสมุดสภาสามัญอธิบายโครงการดังกล่าวดังนี้ สัญญาซื้อขายส่วนต่าง CFD เป็นระบบการประมูลย้อนกลับที่มุ่งหวัง ให้ผู้ลงทุนมีความมั่นใจและมั่นใจที่จะลงทุนในการผลิตไฟฟ้าคาร์บอนต่ำ นอกจากนี้ยังมีการตกลงสัญญาซื้อขายส่วนต่างในลักษณะทวิภาคีเช่น ข้อตกลงที่ทำขึ้นสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฮิงคลีย์พอยต์ CFD ทำงานโดยกำหนดราคาที่ได้รับจากการผลิตไฟฟ้าคาร์บอนต่ำลดความเสี่ยงที่เผชิญ และรับรองว่าเทคโนโลยีที่มีสิทธิ์ได้รับราคาสำหรับพลังงานที่ผลิตได้ ซึ่งสนับสนุนการลงทุน นอกจากนี้ CFD ยังลดต้นทุน ด้วยการกำหนดราคาที่ผู้บริโภคจ่ายสำหรับไฟฟ้าคาร์บอนต่ำ ซึ่งผู้ผลิตจะต้องจ่ายเงินคืนเมื่อราคาไฟฟ้าขายส่งสูงกว่าราคาที่กำหนดไว้และให้การสนับสนุนทางการเงินเมื่อราคาไฟฟ้าขายส่งต่ำกว่า ต้นทุนของโครงการ CFD นั้นได้รับทุนจากการเก็บภาษีตามกฎหมาย จากซัพพลายเออร์ไฟฟ้าที่มีใบอนุญาตที่อยู่ในสหราชอาณาจักรทั้งหมด เรียกว่า ภาระผูกพันของซัพพลายเออร์ โดยจะส่งต่อให้กับผู้บริโภค ในบางประเทศเช่นตุรกีราคาอาจได้รับการกำหนดโดยรัฐบาลแทนการประมูล ความแตกต่างของ CFD จาก FTR บทความหลัก ความแออัดในการส่งสัญญาณสิทธิ์ในการส่งสัญญาณ CFD แตกต่างจากสิทธิ์ในการส่งเงิน FTR ใน 2 วิธีประการแรก CFD มักจะถูกกำหนดไว้ในตำแหน่งเฉพาะไม่ใช่ระหว่าง 2 ตำแหน่งดังนั้น CFD จึงเป็นเครื่องมือหลักในการป้องกันความเสี่ยงด้านราคาตามช่วงเวลา ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของราคากลางหรือราคาส่วนเพิ่มตามตำแหน่ง LMP ในช่วงเวลาหนึ่งที่ตำแหน่งเฉพาะประการที่ 2 CFD ไม่ได้ซื้อขายผ่านตลาดองค์กรส่งเงินระดับภูมิภาค RTO CFD เป็นสัญญาทวิภาคีระหว่างผู้เข้าร่วมตลาดแต่ละราย ความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านตลาด ความเสี่ยงหลักคือความเสี่ยงของตลาดเนื่องจากสัญญาซื้อขายส่วนต่างได้รับการออกแบบมาเพื่อจ่ายส่วนต่างระหว่างราคาเปิด และราคาปิดของสินทรัพย์ อ้างอิง CFD ซื้อขาย โดยใช้มาร์จิ้น ซึ่งเพิ่มความเสี่ยง และผลตอบแทนผ่านเลเวอเรจการวิเคราะห์บัญชีบันก้าคู่ตัวอย่างของบริษัท CFD ของ UK Financial Conduct Authority ในปี 2016 พบว่าลูกค้า 82% สูญเสียเงินโดยมีตัวเลขที่คล้ายคลึงกันในเขตอำนาจศาลในยุโรปการสูญเสีย โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2,200 ปอนด์ ความเสี่ยงนี้เองที่ผลักดันการใช้ CFD ไม่ว่าจะเพื่อการเก็งกำไรในตลาดการเงิน หรือเพื่อผลกำไรในตลาดที่ตกต่ำ ผ่านการป้องกันความเสี่ยงวิธีหนึ่งในการลดความเสี่ยงนี้คือการใช้คำสั่งหยุดการขานทุนโดยทั่วไป ผู้ใช้จะฝากเงินจำนวนหนึ่งไว้กับผู้ให้บริการ CFD เพื่อครอบคลุมมาร์จิ้น และอาจจะสูญเสียมากกว่าเงินฝากนี้มาก หากตลาดเคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงข้ามกับพวกเขา ในอุตสาหกรรมการจัดการสินทรัพย์ระดับมืออาชีพพอร์ตโฟลิโอของเครื่องมือการลงทุนมักจะมีองค์ประกอบที่ชดเชยอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่มีอยู่ใน CFD เมื่อพิจารณาอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของพอร์ตโฟลิโอโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคงเงินนสดที่ถืออยู่จะลดอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่แท้จริงของพอร์ตโฟลิโอลงหากเครื่องมือการลงทุนซื้อหุ้น 100 หุ้นด้วยเงินสด 10,000 ปอนด์อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนดังกล่าว จะทำให้หุ้นได้รับความเสี่ยงเท่ากับการเข้าทำ CFD สำหรับหุ้น 100 หุ้นด้วยมาร์จิ้น 500 ปอนด์และคงเงินสดสำรองไว้ 9,500 ปอนด์ ดังนั้นการใช้ CFD ในบริบทนี้จึงไม่จำเป็นต้องหมายถึงความเสี่ยงต่อตลาดที่เพิ่มขึ้น และในกรณีที่ความเสี่ยงต่อตลาดเพิ่มขึ้นโดยทั่วไปแล้วอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนจะน้อยกว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนทั่วไปของ CFD ความเสี่ยงจากการชำระบัญชี การเรียกหลักประกัน หากราคาเคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงข้ามกับตำแหน่ง CFD ที่เปิดอยู่จำเป็นต้องมีมาร์จิ้นเพิ่มเติม เพื่อรักษาระดับมาร์จิ้นไว้ผู้ให้บริการ CFD อาจขอให้บุคคลอื่นฝากเงินเพิ่มเติม เพื่อชดเชยสิ่งนี้ ซึ่งเรียกว่าการเรียกมาร์จิ้นในตลาดที่เคลื่อนไหว เร็วการเรียกมาร์จิ้นอาจเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นหากไม่จัดหาเงินให้ทันเวลาผู้ให้บริการ CFD อาจปิดชำระบัญชีตำแหน่งดังกล่าว โดยขาดทุน ซึ่งบุคคลอื่นต้องรับผิดชอบ ความเสี่ยงของคู่สัญญา ความเสี่ยงด้าน CFD อีกมิติหนึ่งคือความเสี่ยงของคู่สัญญา ซึ่งเป็นปัจจัยในตราสารอนุพันธ์ที่ซื้อขายนอกตลาด OTC ส่วนใหญ่ความเสี่ยงของคู่สัญญาเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพทางการเงิน หรือความสามารถในการชำระหนี้ของคู่สัญญาในบริบท องค์สัญญา CFD หากคู่สัญญาไม่สามารถปฏิบัติตามภาระผูกพันทางการเงิน CFD อาจมีมูลค่าเพียงเล็กน้อย หรือไม่มีเลย โดยไม่คำนึงถึงตราสารอ้างอิง ซึ่งหมายความว่าผู้ซื้อขาย CFD อาจประสบความสูญเสียอย่างรุนแรงแม้ว่าตราสารอ้างอิงจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ต้องการก็ตาม ผู้ให้บริการ CFD นอกตลาดจำเป็นต้องแยกเงินของลูกค้าออกจากกันเพื่อปกป้องยอดคงเหลือของลูกค้า ในกรณีที่บริษัทผิดนัดชำระหนี้แต่กรณีเช่น กรณีของ MF Global เตือนให้เราทราบว่าการรับประกันสามารถถูกละเมิดได้สัญญาซื้อขายยอในตลาดหลักทรัพย์ที่ซื้อขายผ่านสำนักหักบัญชีมักเชื่อกันว่ามีความเสี่ยงของคู่สัญญาน้อยกว่าในท้ายที่สุด ระดับความเสี่ยงของคู่สัญญาจะถูกกำหนดโดย ความเสี่ยงด้านเครดิตของคู่สัญญารวมถึงสำนักหักบัญชี หากมีความเสี่ยงนี้เพิ่มขึ้น เนื่องจากการดูแลทรัพย์สินเชื่อมโยงกับบริษัทหรือธนาคารที่จัดหาการซื้อขาย การเปรียบเทียบกับตราสารทางการเงินอื่น ฮ่าฮ่ามีเครื่องมือทางการเงินหลายประเภทที่เคยใช้เก็งกำไรในตลาดการเงินมาก่อน ซึ่งมีตั้งแต่การซื้อขายหุ้นจริง โดยตรงหรือผ่านการกู้ยืมเงินแบบมีหลักประกันไปจนถึงการใช้ตราสารอนุพันธ์ เช่นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอนุพันธ์อนุพันธ์หรือใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่มีหลักประกันโบรกเกอร์หลายรายส่งเสริม CFD ให้เป็นทางเลือกแทนผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างแข็งขัน ตลาด CFD มีความคล้ายคลึงกับตลาดฟิวเจอร์และออปชั่นมากที่สุด โดยมีความแตกต่างหลักๆ ดังนี้ ไม่มีวันหมดอายุจึงไม่มีการเสื่อมสลายตามเวลา การซื้อขายจะทำผ่านเคาน์เตอร์กับโบรกเกอร์ CFD หรือผู้สร้างตลาด สัญญา CFD โดยทั่วไปจะมีรูปแบบ1ต่อ1กับตราสารพื้นฐาน การซื้อขาย CFD ถูกห้ามในประเทศเบลเยียมสำหรับตราสาร OTC เท่านั้น สหรัฐอเมริกาและฮ่องกง ขนาดสัญญาขั้นต่ำมีขนาดเล็กจึงเป็นไปได้ที่จะซื้อ CFD 1 หุ้นได้ สร้างตราสารใหม่ได้ง่าย ไม่ถูกจำกัดเพียงคำจำกัดความของการแลกเปลี่ยน หรือเขตอำนาจศาลดังนั้น จึงสามารถซื้อขายตราสารพื้นฐานได้หลากหลาย ฟิวเจอร์ การซื้อขาย CFD และฟิวเจอร์เป็นรูปแบบหนึ่งของการซื้อขายตราสารอนุพันธ์สัญญาซื้อขายล่วงหน้าคือข้อตกลงในการซื้อหรือขายสินทรัพย์อ้างอิงในราคาที่กำหนดในวันที่กำหนดในอนาคต โดยไม่คำนึงว่าราคาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในระหว่างนั้น ผู้เชี่ยวชาญมักนิยม ใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าสำหรับดัชนี และการซื้อขายอัตราดอกเบี้ยมากกว่า CFD เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ครบกำหนดและซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์พอข้อได้เปรียบหลักของ CFD เมื่อเทียบกับฟิวเจอร์คือขนาดสัญญามีขนาดเล็กกว่าทำให้ผู้ซื้อขายรายย่อยเข้าถึงได้ง่ายกว่า และราคาโปร่งใสกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้ามีแนวโน้มที่จะบรรจบกับราคาของตราสารอ้างอิง เมื่อใกล้ถึงวันหมดอายุเท่านั้นในขณะที่ CFD ไม่เคยหมดอายุและสะท้อนถึงตราสารอ้างอิงเท่านั้น ผู้ให้บริการ CFD มักใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงของตำแหน่งของตนเอง และ CFD หลายรายการถูกเขียนทับสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เนื่องจากราคาสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหาได้ง่าย CFD ไม่มีวันหมดอายุดังนั้น เมื่อ CFD ถูกเขียนทับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าสัญญา CFD จะต้องเกี่ยวข้องกับวันหมดอายุของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแนวทางปฏิบัติในอุตสาหกรรมคือผู้ให้บริการ CFD จะต้องหมุนเวียนตำแหน่ง CFD ไปยังช่วงสัญญาซื้อขายล่วงหน้าถัดไปเมื่อสภาพคล่องเริ่มแห้งเหือดในช่วงไม่กี่วันสุดท้ายก่อนวันหมดอายุจึงสร้างสัญญา CFD แบบหมุนเวียน ตัวเลือก ออปชันเช่นเดียวกับฟิวเจอร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับ ซึ่งมีการซื้อขายในตลาดแลกเปลี่ยนชำระบัญชี โดยศูนย์กลาง และใช้โดยผู้เชี่ยวชาญออปชันเช่นเดียวกับฟิวเจอร์สามารถใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือรับความเสี่ยงในการเก็งกำไรได้ CFD นั้นเทียบได้ในกรณีหลังเท่านั้น ขัดแย้ง ข้อได้เปรียบหลักของ CFD เมื่อเทียบกับออปชันคือความเรียบง่ายของราคาและช่วงของตราสารอ้างอิงข้อเสียที่สำคัญคือ CFD ไม่สามารถปล่อยให้หมดอายุได้ ซึ่งแตกต่างจากออปชันซึ่งหมายความว่าความเสี่ยงด้านลบของ CFD นั้นไม่มีขีดจำกัด ในขณะที่ความเสี่ยงสูงสุดที่ผู้ซื้ออาจสูญเสียจากออปชันโดยผู้ซื้อคือราคาของออปชันนั้นเองนอกจากนี้จะไม่มีการเรียกหลักประกันสำหรับออปชันหากตลาดเคลื่อนไหวสวนทางกับผู้ซื้อขาย เมื่อเทียบกับ CFD การกำหนดราคาออปชันมีความซับซ้อน และราคาจะลดลงเมื่อใกล้หมดอายุในขณะที่ราคา CFD สะท้อนถึงตราสารอ้างอิงเท่านั้น ไม่สามารถนำ CFD มาใช้เพื่อลดความเสี่ยง ในลักษณะเดียวกับออปชันได้ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่ได้รับความคุ้มครอง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาวอร์แรนที่มีการคุ้มครองนั้น ได้รับความนิยม เนื่องจากเป็นวิธีเก็งกำไร จากการเคลื่อนไหวของตลาดในราคาถูกคล้ายกับออปชั่น ค่าใช้จ่ายของ CFD มักจะต่ำกว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และมีผลิตภัณฑ์อ้างอิงที่หลากหลายกว่ามาก ในตลาดอย่างสิงคโปร์โบรกเกอร์บางรายได้ส่งเสริม CFD อย่างมาก ในฐานะทางเลือกแทนวอร์แรนที่มีการคุ้มครองและอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปริมาณวอร์แรนที่มีการคุ้มครองลดลง หุ้นทางกายภาพสินค้าโภคภัณฑ์และอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศ นี่เป็นวิธีดั้งเดิมในการซื้อขายในตลาดการเงิน ซึ่งต้องมีความสัมพันธ์กับนายหน้าในแต่ละประเทศ ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนายหน้า และค่าคอมมิชชั่น และจัดการกระบวนการชำระเงินสำหรับผลิตภัณฑ์นั้นดวยการถือกำเนิดของนายหน้าส่วนลด การดำเนินการนี้จึงง่ายขึ้นและถูกกว่าแต่ยังคงเป็นความท้าทายสำหรับผู้ค้ารายย่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทำการซื้อขายในตลาดต่างประเทศหากไม่มีเลเวอเรจการดำเนินการดังกล่าว จะต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก เนื่องจากตำแหน่งทั้งหมด จะต้องมีเงินทุนเพียงพอ CFD ช่วยให้เข้าถึงตลาดทั่วโลกได้ง่ายขึ้นมากด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามากและเข้าและออกจากตำแหน่งได้รวดเร็วขึ้นมากการซื้อขายแบบมาจิ้นทุกรูปแบบเกี่ยวข้องกับต้นทุนการจัดหาเงินทุน ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วก็คือต้นทุนในการกู้ยืมเงินสำหรับตำแหน่งทั้งหมด การให้กู้ยืมแบบมาจิ้น การให้ยืมแบบมาจิ้นหรือที่เรียกว่าการซื้อแบบมาจิ้นหรือการซื้อหุ้น โดยใช้เลเวอเรจมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกประการกับหุ้นจริงที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้แต่มีการเพิ่มเลเวอเรจจะเข้าไปด้วย ซึ่งหมายความว่าเช่นเดียวกับ CFD สัญญาซื้อขายล่วงหน้าและออปชั่นจำเป็นต้องใช้เงินทุนน้อยลงมาก แต่ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นด้วยตั้งแต่มี CFD เกิดขึ้นเทรดเดอร์จำนวนมากได้ เปลี่ยนจากการให้ยืมแบบมาจิ้นมาเป็นการซื้อขาย CFD ประโยชน์หลักของ CFD เมื่อเทียบกับการให้ยืมแบบมาจิ้นก็คือมีผลิตภัณฑ์พื้นฐานมากกว่าอัตราส่วนมาจิ้นต่ำกว่า และสามารถทำการขายชอร์ตได้ง่าย แม้จะมีการห้ามการขายชอร์ตต่อเมื่อไม่นานนี้แต่ผู้ให้บริการ CFD ที่สามารถป้องกันความเสี่ยงในการซื้อขายด้วยวิธีอื่น ๆ ได้อนุญาตให้ลูกค้าขายชอร์ตหุ้นเหล่านั้นต่อไปได้ การวิจารณ์ นักวิจารณ์ทางการเงินและหน่วยงานกำกับดูแลบางรายแสดงความกังวลเกี่ยวกับวิธีการที่ผู้ให้บริการ CFD ทำการตลาด CFD ให้กับเทรดเดอร์ในใหม่ และไม่มีประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการที่ผู้ให้บริการ CFD โฆษณาผลกำไรที่อาจได้รับในลักษณะที่อาจไม่สามารถอธิบายความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องได้อย่างครบถ้วน เพื่อเตรียมการและตอบสนองต่อความกังวลนี้หน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินส่วนใหญ่ที่ครอบคลุม CFD ระบุว่าจะต้องแสดงคำเตือนความเสี่ยงอย่างเด่นชัด ในโฆษณาเว็บไซต์ และเมื่อเปิดบัญชีใหม่ ตัวอย่างเช่นกฎของ FSA ในสหราชอาณาจักรสำหรับผู้ให้บริการ CFD ระบุว่า ผู้ให้บริการต้องประเมินความเหมาะสมของ CFD สำหรับลูกค้าใหม่ แต่ละราย โดยพิจารณาจากประสบการณ์ของลูกค้า และต้องจัดทำเอกสารคำเตือนความเสี่ยง ให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมด โดยอิงตามเทมเพลตทั่วไปที่ FSA คิดค้นขึ้นหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของออสเตรเลียอย่าง Australian Security Investments Commission แนะนำบนเว็บไซต์ข้อมูลเทรดเดอร์ว่าการซื้อขาย CFD มีความเสี่ยงมากกว่าการพนันม้าหรือไปคาสิโนการเปลี่ยนแปลงราคาเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับตำแหน่ง CFD ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนหรือการสูญเสียจากการซื้อขายขอแนะนำว่าการซื้อขาย CFD ควรดำเนินการโดยบุคคลที่มีประสบการณ์ในการซื้อขายอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตลาดมีความผันผวน และสามารถรับมือกับการสูญเสียที่ระบบการซื้อขายใดๆ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังมีการแสดงความกังวลว่า CFD นั้นเป็นเพียงการพนันเล็กน้อย ซึ่งบ่งบอกว่าผู้ซื้อขายส่วนใหญ่มักจะขาดทุน จากการเทรด CFD ไม่สามารถยืนยันได้ว่าผลตอบแทนโดยเฉลี่ยจากการเทรดคือเท่าไหร่เนื่องจากไม่มีสถิติที่เชื่อถือได้ และผู้ให้บริการ CFD ก็ไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวอย่างไรก็ตามราคาของ CFD ขึ้นอยู่กับตราสารพื้นฐานที่เปิดเผยต่อสาธารณะและไม่มีการกำหนดอัตราต่อรองที่เป็นปฏิปักษ์กับผู้ซื้อขาย เนื่องจาก CFD เป็นเพียงส่วนต่างของราคาพื้นฐานเท่านั้น